มวยเด็กครับมวยเด็กน่าจะปหนึ่งนะ
คู่ต่อไปมอแกนกับหมูเด้งนะครับเตรียมไม่พร้อมเลย
ให้ขึ้นก่อนครับจะนอนหลับแล้ว
เอายังไงก็จับ กระจับไม่ใส่ เอาสักกระเบือมึงลงมาก่อน หากระจับโอ้โหเดี๋ยวก็โปกแตกไอ้ห่าเลยลงมาก่อน
ไม่ใส่กระจับ โอ้ยลงไปก่อนลงไปก่อนโอ้ ใส่บนสังเวียนเลยครับ
อ่า ติดต่อได้นะจะเอาไปโชว์ที่ไหนติดต่อได้ นี่ไง
ของแท้ครับ
โชว์เซ็กซี่ก่อนที่นี่ที่เดียว
ซีอุยเล็กครับ เอ๊
ที่นี่ที่เดียวครับเอาซื้อเลยสิอ่า ไม่อายหรอก สาวๆเต็มบ้านเต็มเมืองมันยังไม่อายเลย
ไม่ธรรมดาใส่กระจับบนเลยดีน้ำใส่เกงใน
ในคู่ต่อไปนะฮะคู่ต่อไปเป็นมอร์แกนกับหมูเด้งเตรียมเลยนะครับมอร์แกนกับหมูเด้ง
ใส่กระจับบนเวทีแล้วครับ
แล้วก็คู่ที่สิบสี่เป็นลาซาด้ากับโอควาซินแต่คู่นี้นี่น่าติดตามเลย นะครับไปลาซาด้ากับโอควาซินต่อยกันสนุกไม่งั้นวิ่งควายนะครับ และคู่ที่สิบห้าเป็นเพชรกับ เพชรดอยกับเพชรชัยแสงคู่ที่สิบห้านะครับ
โอ้โหกองเชียร์มาเยอะเลยครับนี่มวยเด็กครับ
กองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินธรรมดานะสี่
นี่สิอุย
กองเชียร์ฝ่ายน้ำเงินมากันมากันหมดหมู่บ้านอ่ะ โอ้
แดงสูง
มามานักมวยมานี่นักมวยมานี่ก่อน
เอ้
เป็นยังไงวะ
ยฟัง
มองหาอาชีพอย่างเดียวเลย ถอดมงคลพี่เลี้ยง มุมน้ำเงินอ่าถอดถอดมงคลก่อน วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่านนายกสาคร วันนี้ถือว่ามอบความสุขให้กับพี่น้องชาว อบต.บัวแดง ทุกท่านเลยนะครับวันนี้จัดมวยให้ได้ดูฟรีกันโดยไม่ต้องเสีย สตังค์สักบาทเอาเอาให้มันกินให้อิ่มน้ำอ่ะ เออกินให้อิ่ม เออเอาแล้วโอเคโอเค เอา
เออ มาแล้วครับยกแรกยกแรกเออมาแล้วครับยกแรกเออเออ เออ เออเออดูมากเลยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าร้องเลยเออสวนนะ
กำลังต้อง
มันตู้เว้ย อุ้ยทนว่ะ
เออ เออเออเออ
โอ้ไฟแดงนี่ก็ได้ดู
อ่าดูทีเดียวครับ อ่าโชว์ให้โงเออ
เออเอ ไป
ทางเขา ไอ้ต้องรอกรรมการเลย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงมุมน้ำเงิน
เป็นมวยเว้ยเป็นมวยเว้ยเป็นมวยเว้ย
พี่เลี้ยงมุมน้ำเงินเออพี่เลี้ยงไม่ลงเออมันมัน
เหนื่อยแล้ว
เอาดิเอาดิ
อ้าว
เออเออไม่เจ็บแต่เขินเลยไม่เจ็บแต่เขิน อ้าวยังไงเสียบเสียบเอาซีอุยซีอุยยังไงครับเตะเตะจริงต่อยยาว
มัดเด้มัดเด้มัดเด้สิเว้ย
เอาจริงนะเอาจริงนะ
มัดเด้ออกมัดหน่อยสิเว้ยเอ
หมดยกหมดยกเออเอาไปเอาไปกินนมก่อนเอาไปกินนมก่อน
อ
มันเหนื่อยแล้ว
อ่าเอ้ย
ตาโคตรไกลเหมือนกันนะเนี่ย
โยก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 หน่อย
มันแล้วมวยเด็กครับสุดยอดครับ
ไม่มองหน้าคู่ต่อสู้เลยนะมันไปโกรธกันมาตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ <laughs> เสียงระฆังดังมาซัดกันแล้ว
<laughs> นอนเพิ่งตื่นครับอุ้มมาพี่เลี้ยงอุ้มมาเมื่อกี้ มัดน้อยมัดน้อยน้ำเงิน กี่ยกไม่รู้เนี่ยสามยกเหรอ เหรอโอ้โหมวยเล็กสามยก
อ่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงลงก่อน ครับ อ่าฝ่ายน้ำเงินของฝ่ายน้ำเงินขอเสียงหน่อย
อ่ะเชียร์อะไร
ไอ้ไอ้ออกหมัดหน่อย
เชียร์มวยรองครับ
อ่าฝ่ายแดงขอเสียงหน่อย
เชียร์มวยรองเชียร์มวยรอง
ทางโน้นเขาเป็นกว่าเยอะเลย อายุก็เยอะกว่าด้วย
โอ้ กูไม่น่าแย่เลยอ้าวยกที่สอง
เออได้อยู่เลยโอ้ยก
เอ้ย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 
โอ้
เออ
มันสู้เว้ย
เอ้ยสู้เว้ย เอ้ยสู้เว้ยมัดเว้ยมัดแล้ว เอ้ย เลื่อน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  มองบนหน่อยมองบนหน่อย โอ้ย เอ้ยเอ้ยสู้เว้ยสู้เอ้ยเอ้ยพอเลยเอ้ เอ้ยเอ้ย เอ้ยสู้ไว้อ่า
โอ้สู้เว้ยสู้เว้ย โอ้ยกนี้สู้เว้ยเออ
อ่า เอ้ย
เออ เออเออเออ
เป็นมวยเว้ยเป็นมวยเว้ยไม่ธรรมดาเลยว่ะ
โอ้
เออไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ย สู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ย
โอ้
เป็นมวยเล็กๆนะครับแต่ก็หัวใจใช้ได้ละหัวใจใช้ได้
สุดยอดเลยครับ
ผ่านละผ่านเอาเอาเอามานั่งโต๊ะก่อนเดี๋ยวค่อยสอนนั่นมวยเป็นลมหมดเลย
โอ้ มันดังก่อนมันดังก่อน
เออโอ้โห
เออ
คุณสอนมวยน่ากลัวเว้ย แต่ยกต่อไปเป็นยกที่สามนะครับยกที่สามแล้ว
อ่า
เออนักมวยต่อยอะไรใจพี่เลี้ยงหน่อยดิ
เลี้ยงสั่งแล้วครับ
อุตส่าห์มากันหมดหมู่บ้านเลย
เสียดายมากเลยแบตจะหมดแล้ว เออ มวยจะง่วงนอนอยู่แล้ว
คู่ต่อไปมอร์แกนกับหมูเด้ง
ยกแรกนึกว่าจะไปแล้วยกที่สองสู้ไหม
เออ อยู่ได้เว้ย
ต้องต้องเตรียมให้พร้อมเลยนะครับและคู่ที่ สิบสี่เป็นลาซาด้ากับหกวซิน
เออฝ่ายแดงครับ
นะครับสิบห้าเป็นเพชรยอดดอยกับ
ฝ่ายแดงน่าจะแข็งแรงกว่าครับแต่เมื่อกี้น้ำเงินเริ่มสู้แล้วครับ
เพชรชัยแสง และก็สิบหกเควีกับจอนนี่สิบหก สิบเจ็ดมาชมมวยหญิงครับ
ฝ่ายน้ำเงิน
น้องครีมกับเพชรยอดหญิง
พี่เลี้ยงสั่งลุยแล้วครับ สามยกครับสามยก นี่
ยกสุดท้ายครับยกที่สาม
อ่านี่
สู้อ้าวสู้สู้ศอกเข้าไปศอก
เอ้ย
ศอกศอก เออเออ
เอ้ย
เออเออ
เอ้ย
เออ เออโอ้ ศอก โอ้
เอ้ย เอ้ย
ให้พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงนั่งลงพี่เลี้ยงนั่งมา พี่เลี้ยงนั่งลงก่อน เอานักมวยสู้นักมวยสู้เอาสู้กัน
สู้สู้
เอา
เออ
ฉลาดด้วยจับ
สุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย
โอ้ยกสุดท้ายครับหมดยกสุดท้าย
เอาเอาหมดยกหมดยกแล้วพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงไม่ต้องเข้าพี่เลี้ยงไม่ต้องเข้าเดี๋ยวเรากรรมการชูมือก่อน อ่า ฝ่ายแดงก็เป็นฝ่ายชนะไป
ไปแน่เอาตบมือนะครับตบมือหน่อยคร โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอด
แต่ชกกันสนุกอ่ะขอโทษกันขอโทษกัน เดี๋ยวมีโอกาสได้ต่อยกันใหม่นะครับเออ
สุดยอดครับสุดยอด
อ่าไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก